เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสในช่วงที่สองนะครับสองประเด็นร้อนสองประเด็นร้อนวันนี้เรานัดมากับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระไว้ อย่างเรื่องเมืองไทยของทุกคนแน่นอนครับประเทศไทยเป็นของทุกคน ประเทศไทยเป็นของทุกคนนะครับไม่ใช่ของคนคนหนึ่งหรือของใคร แต่เป็นของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบในความเป็นเมืองไทยของพวกเรา นะครับจะต้องมีบทบาทรับผิดชอบหรือมีแนว บาทอย่างไรเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์นะครับว่าในส่วนของ เมืองไทยของทุกคนในนิยามความหมายนี้คืออะไร สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง
ครับอาจารย์ครับ
เมืองไทยของทุกคนนะครับ
ฮะ
ทุกคนในที่นี้ก็หมายถึงคนไทย หมายถึงประชาชนหมายถึงพลเมืองหมายถึงคนในชาติจะนิยามอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
เป็นคนไทย นะครับ ก็มันบ้านเมืองเรามันโกลาหล วุ่นวายสับสนอลหม่านมายาวนานนะครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่าจำเป็นต้องคุยเรื่องนี้กันเพื่อที่ เราไป ไปไปสนใจไอ้เรื่อง ไอ้เป็นครั้งเป็นคราว เอ่อเรื่องไม่เป็นเรื่องบ้าง
อืม ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยมันมันยิ่งทำให้สับสน ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากนักถ้าเรา เข้าใจ ในประวัติความเป็นมาเรื่องราวต่างๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับเบื้องต้นนี้ผมอยากจะขอเริ่มต้นว่า ในช่วงที่มีการล่าอาณานิคม นะครับ ประเทศมหาอำนาจทางตะวันตกอะไรต่างๆนั่นนะ
อืมครับ ฮะ
ไอ้ไอ้ประเทศรอบบ้านประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่ตกเป็น ขี้ข้าต่างชาติทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับ
ต้องพูดอย่างนี้เลย จะมีประเทศไทยที่เหลือโดเดอยู่ประเทศเดียว
ฮะ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คงทราบดีว่า ท่านทรงเสียพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถที่จะรักษาแผ่นดินไทย
ครับ
ไว้ได้เหมือนเดิมเช่นในอดีต แต่ก็จำเป็น ต้อง ยอม ก้ำกลืน
อืม
เพื่อ ให้ประเทศไทยส่วนที่เหลือยังคงอยู่ นะครับ
ครับ
ก็เข้าทำนองว่า ยอม ยอมรักษาชีวิต ยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต
ฮะ
ไม่เช่นนั้นเราก็คงไม่เหลือแผ่นดินมาตุภูมิเช่นนี้ที่เราได้อยู่อาศัยกันในปัจจุบัน ไม่ว่าคนที่จะมีสัญชาติไทยโดยกำเนิด เชื้อชาติไทย
ครับ
หรือว่าแต่จริงๆเมื่อก่อนก็เป็นสยามนะครับสยามประเทศก็มีความหลากหลายต่างๆ
ฮะ
แล้วก็อยู่กันมายาวนาน แต่ผู้ที่มา มาพยายามมาแอบอ้างอ้างว่าตัวเองก็เป็นคนไทยเป็นเจ้าของประเทศเหมือนกัน ก็ต้องถามว่า พื้นเพเป็นอย่างไร แล้วก็ได้ มีสิทธิ์เป็นสัญชาติไทยมาสักกี่ปีอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นที่มาอย่างนี้ก็อยากจะกล่าวว่า ถ้าคนในชาติเราไม่ว่าจะเป็น คนไทยดั้งเดิมสยามประเทศดั้งเดิมหรือว่าคนไทยใหม่ในยุคหลังอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ พัฒนาการของชาติไทยเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่มีจิตสำนึกทางประวัติศาสตร์ไม่รู้ที่มาไม่รู้ปัจจุบันแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนแน่นอนมันก็มีแต่จะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมด้วยความ
ครับ
ไม่รู้ด้วยความเห็นผิด
ฮะ
ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวไว้ได้เลยนะครับ
อืมครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยก็จะกลับมาตรงนี้ว่าก็ดูสิครับว่าในเชิงกายภาพเนี่ย เรามีภูมิประเทศมีภูมิอากาศมีความหลากหลาย ทางชีวภาพมีความสมบูรณ์ทรัพยากรธรรมชาติแร่ธาตุ ป่าไม้สารพัดนะครับพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์อะไรต่างๆยิ่งไม่ได้เขาก็ยิ่งอยากจะพยายามเข้ามาครอบครองในยุคหลัง
ครับ ฮะ
นะฮะก็โดยอำนาจทางเศรษฐกิจแต่ไม่ใช่อำนาจการทหารอย่างในอดีตนะฮะ
ครับ
แล้วอำนาจทางเศรษฐกิจอำนาจทางการเมือง ก็พยายามจะลากเราเข้าไปตกเป็นเบี้ยล่าง ที่เขาจะ ชี้นู่นชี้นี่เราก็ยอม ปฏิบัติตามอะไรต่างๆ
ฮะ
นะครับ ได้คืบก็จะเอาศอกได้ศอกก็จะเอาวาอะไรทำนองนี้
ครับ ฮะ
ถลำกันเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ ก็พูดถึงว่าเรามีความสมบูรณ์มากก็ดูที่ครับว่า พยายามที่โควิดระบาด
ฮะครับ
การผลิตเราก็มีปัญหา
ครับ
ฐานการผลิตเขาก็มาลงทุนในประเทศนะครับเราก็ไม่ได้อะไรก็มาซื้อที่ดินราคาถูกๆจ่ายค่าแรงงานถูกๆเราก็ไม่ได้พัฒนาความรู้ไม่มีไม่มีได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ฮะ อืม
ไม่มีการพัฒนาคนอะไรต่างๆแล้วก็เป็นเพียงคนใช้แรงงานลูกจ้างอะไรทำนองนั้น
ครับ
มันก็ได้แต่เศษเงิน เงินที่เขาได้มาที่ว่าส่งออกเป็น เป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้านมันก็เป็นของเขาอ่ะเข้ามาลงทุนถูกไหมครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้สิ่งแวดล้อม เราก็รับกรรมกันไป ไอ้เรื่องมลภาวะมลพิษทางบกทางอากาศทางน้ำมันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มาจากอุตสาหกรรมทั้งหลายที่มีการย้ายฐานการผลิตเข้ามา
ครับ
ที่จริงมันมีคือเขามานี่เขามาง่ายนะครับเพราะประเทศเขานี่เขาก็มีกฎเกณฑ์ ที่เรียกว่ามีมาตรฐานนะเขาไม่ปล่อยให้พลเมืองในชาติของเขา
ฮะ ครับ
ต้องมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่เวลาเขามาถึงที่นี่ เราเราเองก็ ปล่อยปละละเลยระเบียบมีกลไกมี เราก็ไม่ได้ทำตามอ่ะ ขึ้นชื่อฝรั่งเราก็หงอละ แล้วก็ต้องการเงินอะไรเนี่ยเขาก็ เขาก็โยนเศษเงินให้ได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นี่คือเรื่องใหญ่ของบ้านเมืองนะครับไอ้ไอ้พรรคอะไรมาพูดว่าจะปรับโครงสร้างอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยปรับอะไรพื้นฐานเรายังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะมัน
อืม
เกาไม่ถูกจุด
ฮะครับผม
นะฮะ แล้วไอ้คนในชาติเนี่ยเราจะเข้มแข็งได้ประเทศชาติมันจะมั่นคงก้าวหน้ามันอยู่ที่คนอยู่ที่พลเมืองที่เราบอกว่าเมืองไทยของทุกคนแต่มันเป็นต้องเป็นทุกคนที่มีการศึกษาก็ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงนะครับจะวิชาการวิชาชีพอะไรได้ทั้งนั้น
ฮะ ครับ
วิชาชีพยังทำงานดีๆยังได้เงินมากกว่าไอ้คนเรียนวิชาการเลย ใช่ไหมครับความรู้ความสามารถทักษะนั้นมันสำคัญ
ฮะ
อันนี้เราแก้ไม่ได้เลยการศึกษาเรา
ฮะ ครับ อืม
ในขณะเดียวกันเราก็การศึกษาเราก็ไม่สามารถที่จะ พัฒนาความรู้ ไม่สามารถที่จะพัฒนาให้คนเป็นผู้มีการศึกษาเป็นผู้มีหลักคิดที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่บกพร่องในจิตสำนึก
ครับ
แถมก็มีทักษะไม่มีทักษะในการดำเนินชีวิตชีวิตก็เปราะบาง แล้วก็อยู่ในความเสี่ยงต่อความเป็นโรคภัยไข้เจ็บ มีความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ มีความเสี่ยงต่อ
ครับ
ยาเสพติดเสี่ยงเสี่ยงต่อการเป็นทาสการพนัน
ฮะ
ทาสสุราทาสยาบ้ายาเมายาอะไรสารพัด นี่นี่อย่างเงี้ยไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องต้องการ เอ่อต้องการแก้ระดับโครงสร้างของสังคมกันเลยนะครับ
ครับ
ไม่พูดถึงกัน
อืม
แต่ใครล่ะจู่ๆมาจากไหนก็ไม่ทราบ ไม่มีที่มาที่ไปแต่เราก็พอรู้เป็นลูก คนมีอันจะกิน
อ่า
อ่า แล้วก็มาทำงานหากินบนแผ่นดินไทยจนร่ำรวย แล้วจู่ๆก็มาออกหนังสือวารสาร
ครับ
เขียนอะไรที่พาดพิง ที่ ต้องการที่จะเรียกว่ามันเป็นมันเป็นธงของเขาเลยนะครับ
ฮะครับ
ที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
อืม
ไอ้คนเหล่านี้ก็ไปฝังตัวอยู่ในระบบการศึกษาต่างๆแล้วก็มี ไอ้คนที่ว่าเป็นอาจารย์คลั่งไคล้กับไอ้ฝรั่งเศสเศษฝรั่งอะไรก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
ก็มาสะท้อนความรู้สึกนึกคิดอะไรสมัยสองสามร้อยปี แล้วดูสิครับวันทุกวันนี้ฝรั่งเศสเป็นยังไง ไม่มองณปัจจุบัน
ฮะครับ
เห็นนะครับตอนนี้เนี่ย เวลาเขาเกิดเหตุการณ์อะไรนี่ก็เผาบ้านเผาเมือง คุมเข้ม
ฮะ
แล้วก็ตำรวจไม่มีนะครับมาดันดันอะไรอ่ะ พูด
อ่า
ไม่รู้เรื่องว่าท่าทางคุกคามเขายิงเลยนะฮะ
ตีเลย
เขาจัดการเลยนะครับมันมันระเบียบกฎหมายเขาก็มีอเมริกาเขาก็อย่างนี้
อ่า ครับ
ไม่งั้นตำรวจเขาก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายใช่ไหมครับเขาก็มีไอ้
ครับ
เอ่อมีรูปแบบมีแบบแผนอะไรต่างๆแน่นอนครับจากเบาเป็น กลางจากกลางเป็นหนักอะไรมันก็มีเป็นขั้นเป็นตอน ฉะนั้นไอ้แบบกรณีเมื่อวานนี้เนี่ย ที่เราอึมครึมมานานเนี่ยมันก็กระจ่างชัดแล้ว
ครับ
จากที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้ชี้ทางออกให้กับสังคมไทย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วอะไรที่ทำมันไม่ถูกต้องก็ต้องหยุดกระทำ
อืม
ไม่ยังเหิมเกิมยังสวนขึ้นมา กล่าวว่ามันจะก่อให้เกิด ปัญหาในอนาคต คือไอ้พวกนี้มันละเลงด้วยปาก ละเลงด้วยน้ำลาย
ครับ
แล้วถามจริงๆแต่ว่าไอ้พวกคนเหล่านี้เนี่ยไปสืบเสาะที่กำพืชอะไรต่างๆเนี่ยเขามาจากไหนเขาเคยมีความสำเร็จอะไร เคยทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองอย่างไร
อืม
ไอ้กัดกร่อนกัดกร่อนบ่อนเซาะนี่ชัดเจน ถ้าจะเหมือนจะพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บก็ไอ้มะเร็งอ่ะมันกัดกิน เข้าสู่ อวัยวะต่างๆ
ครับ
กัดกร่อนบ่อนเซาะเนี่ยท่านใช้ศัพท์ได้ดีมากเห็นภาพชัดเจน
ฮะ
นะครับ แล้วก็ การคือมันจังหวะพอดีกับไอ้ยุคสมัยใหม่ไอ้ที่ว่า ไอ้ เรื่องของสังคมข่าวสารที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเรื่องของโทรศัพท์มือถือเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นไอ้เมื่อก่อนเราคงไม่เคยได้ยินคำว่าอวตารไม่เคยได้ยินคำว่าทัวร์ลงใช่ไหมฮะ
ฮะครับอาจารย์
มันก็เกิดมาไม่กี่ปีนี่เองอ่ะ แล้วก็ใช้ เอ ไอ ใช้เครื่องไม้เครื่องเครื่องมือใช้เทคนิคใช้วิธีการ สารพัด แล้วคนไม่รู้ก็ตกอกตกใจโอ้พวกคนพวกนี้มีจำนวนมาก
อืม
แล้วทีนี้ไอ้ก็น่าเสียดายว่ารัฐเอง ที่ช่วงผ่านผ่านมาก็ไม่สามารถระบบการศึกษาเราไม่สามารถที่จะ
ครับ
ทำให้ ให้ ผู้เรียนผู้ศึกษามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แต่มันก็ยังว่าล่ะครับไอ้คนเนี่ยเราเราสมมติเราพูดถึงเอาวงเอาวงการสื่อมวลชนก็ได้ สื่อมวลชนคนไหนที่พยายามพูดถึง ความเป็นหลักสากล เรื่องของสามารถเสนอข่าวสารได้อย่างมีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่อะไรก็ได้เนี่ยอ้างแต่ความเป็นสากล
ครับ
แล้วคนเหล่านี้เขาได้รับการปูนบำเหน็จจากอะไรก็จากต่างชาติจากสื่อต่างชาติจากองค์กรต่างชาติใช่ไหมล่ะ มีที่ยืนอ่ะเดี๋ยวเขาก็เชิญไปสัมมนาเชิญไปดูงานอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งนักวิชาการ ในรั้วมหาวิทยาลัย
ฮะ
เขาก็พยายามพูดดีอ้างอย่างโน้นอย่างนี้แต่แล้วเขาก็ได้ทุนนู้นทุนนี้อะไรต่างๆได้รับการยอมรับ ดังนั้นผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะคนดีๆที่
ครับ
ที่ มีความคิดที่จะ ช่วยกันปกป้องรักษาบ้านเมือง ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกครับ เราเราเราเนี่ยเราพูดความจริง พูดตรงไปตรงมาแต่ว่าเราก็
ครับ
ไม่ต้อง เรียกว่าพูดด้วยความเมตตา ในการสื่อสารพูดคุย
ฮะ
นะฮะ มีอะไรก็ว่ากันมาว่าด้วยเหตุว่าด้วยผล
ครับ
มันไอ้ไอ้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยอ่ะ
อืมฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่มันมีปัญหาก็คือนักการเมือง ข้าราชการประจำ
ฮะ
แน่นอนครับมันก็ต้องปฏิรูปอะทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทุก กรมกองสารพัดนะครับ นั่นก็คือต้องพัฒนาคน
ฮะ
แล้วเราเป็นนิติรัฐหรือไม่เราเป็นนิติรัฐที่มีนิติธรรมหรือไม่
อ
ใช่ไหมครับ ฉะนั้นตอนนี้ประชาชนนั่นแหละต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่พลเมือง
ครับ
ช่วยกัน ประคับประคองรักษาบ้านเมือง ไปในทางที่ให้มีความสงบสุขแต่เราก็ต้องรู้เท่าทัน
ครับ อืม
ในการ ใช้วาทกรรม
ครับ
สร้างเรื่องอะไรสารพัดนะครับ
ฮะ สิ่งที่อาจารย์ครับ
มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ครับชนะ
สิ่งที่อาจารย์พูดไว้น่าสนใจที่บอกว่าประเด็นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ในส่วนของสถาบัน แต่ว่ามันอยู่ที่เรื่องของระบบการเมืองแล้วก็ในส่วนของนักการเมืองซึ่งมีปัญหา
ใช่ ใช่
ซึ่งถ้ามองในระบบของการปกครองเนี่ยนะครับในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มอบอำนาจให้มาแล้วนะครับโดยการ เปลี่ยนจากระบบสมบูรณ์สมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็น ระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งแต่ทำไมเวลามีปัญหาอะไรมักจะถูกเชื่อมโยงขึ้นไปข้างบนอยู่เสมอครับอาจารย์มองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไง
คือคือมันมันเป็นจุดที่เขาพยายาม จะเล่นงานในลักษณะที่เรียกว่าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน มันเป็นความละเอียดอ่อนนะครับคุณสุปันฮะ
ครับฮะ
เพราะพวกนี้การแสดงออกอย่างนี้เขาถือว่าเขากล้าคนอื่นก็โอ้โหพวกนี้มันกล้าจังมันมีดีอะไร ทำไมแล้วก็ยิ่งเห็นนะครับตอนที่คุกคามอะไรสารพัดเนี่ย
ฮะ ครับ
เราก็เราก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำทำไมเอ๊ะกฎหมายก็มีนะสิทธิเสรีภาพมันก็มีจำกัดนะไม่ใช่มันสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างตามความต้องการนะ
ครับ ฮะ
กระบวนการยุติธรรม มันก็ เรียกว่ามันมันการบังคับใช้กฎหมายแน่นอนครับมันก็จะต้องยึดว่าเอาละนิติธรรม รัฐ นิติศาสตร์รัฐศาสตร์ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ก็เพื่อเป็นการรักษาไม่ให้อุณหภูมิมันสูงขึ้น
ฮะ
แล้วทีนี้พวกนี้เขาก็ชอบอาศัยคนรุ่นใหม่เด็กๆเยาวชนเนี่ย เขาก็เป็นทอดๆนะครับ คุณสุปันคงจำได้เช่นเขาก็ไปโรงเรียนช่วงลอยกระทงเขาบอกอ้าวไปทำลอยกระทงแล้วก็ก็มีภาพอะไรสารพัด
ครับ ฮะครับ
ที่มัน เราก็ทราบกันดีนะครับพวกนี้เขาสอดแทรกยังไงไปโรงเรียนก็บอกว่าจะขออนุญาตเข้าโรงเรียนนะไปพูดถึงเรื่องการพัฒนาสังคมพัฒนาท้องถิ่นแต่ที่ไหนได้ก็ไปมอมเมาอ่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วครูก็เอาด้วยนะถ้าครูไม่เอาด้วยพวกนี้จะเข้าไปได้อย่างไร ถ้าเห็นว่าไม่ดีก็ต้องบอกเอ้ยคุณหยุดสิคุณขออนุญาตมาคุณจะพูดเรื่องนี้แล้วคุณ
อืม
ดันไปพูดอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่กล้ากัน
ครับ
ใช่ไหมครับคนดีไม่กล้า
ครับ
ไม่ได้นะครับคนดีต้องกล้าครับมันต้องรักษาความความถูกต้องอ่ะ
ครับ
ก็ต้องช่วยกัน นะครับก็เหมือนกับสื่อมวลชน เหมือนกับประชาชนเหมือนผู้คนทั่วไปเนี่ย
ครับ
คิดดูที่ประเทศไทยเรา มีมาตั้งเจ็ดร้อยกว่าปี ก็มาจากจุดเริ่มต้น
อืม
อาณาจักร กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีก็มีอยู่จุดนั้นแต่ตอนหลังพอมี
ครับ
อาณาจักร กรุงศรีอยุธยา ก็ขยาย ครอบครอบคลุมถึงสุโขทัยครอบคลุมไปถึงตอนเหนืออะไรลงใต้ธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
จนกลายเป็นผืนแผ่นเดียวกันไปหมดอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่าจู่ๆมันมีขวาน
ครับ
ขวานทองอยู่แค่นี้หรือดินแดนสุวรรณภูมิเคยมาอยู่มาตั้งเจ็ดร้อยปีมันไม่ใช่ มันก็อยู่เป็น เอ่อเป็น ดินแดน เป็นจุดๆนะครับแม้กระทั่งทางเหนือก็มีเป็นแคว้นแคว้นมีผู้
ครับ
ผู้ผู้เจ้านครครองนคร มีเชื้อสายทางเหนืออะไรต่างๆ
ครับผม
แต่เราก็รวมรวบรวมเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันได้เป็นประเทศไทยขึ้นมา
ฮะ ครับ
สยามประเทศก็มาเป็นประเทศไทย แล้วมันขวางหูขวางตานะครับประเทศไทยของเราเนี่ยคิดดูสิครับ ความอุดมสมบูรณ์ภูมิประเทศภูมิอากาศที่ตั้งทำเลที่ตั้ง เป็นศูนย์กลางของ เอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะครับ เส้นทางการคมนาคมขนส่งอะไรเนี่ยมันขวางหูขวางตาเข้ามากทางตะวันตกอ่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเป็นยุโรปเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือคือถ้าเราเราเรา คือคือตอนนี้เนี่ย ไอ้ไอ้คนที่ถูกเอ่อ ตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นว่ามีเอ่อปัญหานะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานก็วินิจฉัยแล้วว่าอย่ากระทำ
ครับ ฮะครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะนำไปสู่อะไรนั้นมันก็เป็นขั้นตอนหรือเป็นกระบวนการ
ฮะ ครับ
ก็เห็นเห็นแล้วก็เริ่มละมีผู้ ร้องเรียนละยื่นคำร้องอะไรต่างๆ
ฮะ
เป็นต่อกกตปปชอะไรต่างๆเขาเขาได้รับเรื่องเขาก็จะเก็บเข้าลิ้นชักได้ยังไง
ครับ ฮะ อืม
เขาก็ต้องพิจารณาถ้าพิจารณาตามดุลยพินิจหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ครับ
มันก็มีกฎหมายอะไรต่างๆอยู่แล้ว
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญมีกฎหมายลูก ก็อยากจะฝากจริงๆทุกคนก็ต้องการให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นด้วยความสงบ แล้วก็อะไรที่มันหมักหมมก็ต้องแก้กันไป
ครับ
แต่จู่ๆจะมาพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินจะมาหน้ามือเป็นหลังมือทันทีมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะประเทศไทยมันกว่าเจ็ดร้อยปี
ฮะ
แล้วจู่ๆจะมา
ครับ
ทำกันในชั่ว ไม่กี่ปี มีใครเขายอมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็คนผู้สูงวัยก็ยังเยอะแยะนะครับวัยกลางคนก็ไม่น้อย
ครับ
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันต้องให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับสังคม
อ่า
ไม่ว่าจะจะเป็นระบบโรงเรียนนอกโรงเรียนหรือสังคมต้องช่วยกัน ไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ก็เหมือนกับ อ่า ไอ้เป็นฝ่ายค้านทำงานง่ายนะครับมันด่าอะไรก็ได้
อ่าครับ
จะไปขุดอะไรก็ได้จริงมั่งไม่จริงมั่งไอ้จริงอ่ะดีไอ้ไม่จริงอย่าไปทำคนเสียเวลาติดตาม
อืม ครับ
เราก็อยากเห็นนักการเมืองติดคุกอ่ะ อยากจะเห็นข้าราชการระดับใหญ่ติดคุกอ่ะ
อืม อืม
อยากไอ้ปัญหาที่เราเห็นในที่มันเป็นข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ครับ
ก็ผิดจริงจับจริง แล้วก็ผ่านกระบวนการยุติธรรมที่เป็นนิติรัฐเป็นนิติธรรมมีการบังคับใช้กฎหมายเราอยากเห็นตรงนี้มากๆเลยบ้านเมืองเราจะได้ดีขึ้น
ครับ อ่า
ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพัฒนา การศึกษา ปฏิรูประบบราชการแล้วก็อะไรที่มันหย่อนยานอะไรที่มันเอ่อมันเป็น สร้างความเอ่อล้าหลังหรือว่า ก็คิดดูที่ครับว่าคนทั่วโลกอยากมาเที่ยวประเทศไทยมากเหลือเกิน
ครับ
แล้วเรามีสิ่งดีๆ
อ่าครับ
แล้วเราไม่ช่วยกันพัฒนารักษาชาติบ้านเมือง แล้วเราจะไปไล่นักท่องเที่ยวออกจากต่างชาติเลยจะมาก่อความวุ่นวายสารพัด และในขณะเดียวกันเราก็ต้องพัฒนาคนในชาติให้ให้สามารถ สร้างผลิตภาพ เขาจะได้มีรายได้เขาจะได้เข้มแข็งพึ่งตนเองได้แล้วเราก็พัฒนาระบบเศรษฐกิจด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเรา
ครับ
แล้วก็รักษาความเป็นกลางของประเทศชาติเราก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้แล้วเราอยู่เฉยๆก็มีคนอยากเอาเงินมาใช้อยากมารักษาพยาบาลอยากมาท่องเที่ยวอยากมาซื้อของ
ฮะ
พลังละมุนซอฟต์พาวเวอร์เยอะแยะเขาก็อยากมากินมาเที่ยวอยากมาเรียนมวยไทยอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยแล้วบั้นปลายคนเกษียณทั่วโลกเขาก็อยากจะมาอยู่เมืองไทย
ฮะ ครับ ฮะ
ค่าครองชีพไม่สูง
อาจารย์ครับ
มีความสวยงามแล้วก็ชอบอุปนิสัยคนไทยอะไรต่างๆเนี่ยผมยังบอกว่าเมืองไทยเป็นของทุกคนฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ช่วยกันรักษากันให้ดี
อ่า ครับ ฮะครับ ครับ
อย่าให้กฎหมู่เหนือกฎหมาย
ครับอ่า
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับในแง่คิดมุมมองเรื่องเมืองไทยของทุกคนครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนะครับนักวิชาการอิสระนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าสายตรงจากสภาคุยกับคุณศักดิ์ใจพฤติภักดิ์ สื่อมวลชนอาวุโสเลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิวันนี้มาว่าด้วยเรื่องสื่อฮะ สื่อเทศสื่อไทยกับการนำเสนอข่าวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อมาตราหนึ่งหนึ่งสองพิธา และพรรคก้าวไกลครับพักกันสักครู่ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand